ฮัลโหล ฮัลโหล ไมค์ติดไหมเนี่ย โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WDP10 เนาะ วันนี้เรามาเล่นเกม PUBG ครับ ในคอนเซปต์ที่ว่า kill น้อยแต่ win 100% ครับผม อยู่ที่แผนที่ลิวิกนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราเลือกลงเนาะ มันผ่านลายนี้ก็ให้ลงที่ glass นะ ผมจะลงที่ glass เมืองหญ้า วิธีการโดดก็ให้พุ่งลงไปเลยนะ เพราะมันอยู่ใกล้ ตัวที่ประมาณ
ไป position หลัก
400 เราก็จะลงไปลงที่
ชั้นสาม
position หลักชั้น 3 อะ เพราะลงตรงเนี้ยเราจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราสามารถเห็นศัตรู บริเวณรอบๆได้หมดเลย โอเค วิวก่อน วิวก่อนเนาะ เห็นคนแล้วครับ ที่บ้านไม้สองหลังแล้วนะ แต่ว่ายิงไม่ได้เนาะ เอาหลอกล่อก่อน หลอกล่อ หลอกล่อว่าเรายิงคนอื่นอยู่ เขาจะได้โผล่ขึ้นมายิงเรา แล้วเราก็กลับไปยิงเขา ไม่ออกมา ทางอื่น ทางอื่น เหมือนเดิมครับผม ไม่ยอมออกมาครับ ทำไงดีอะ รอก่อนสักแป๊บหนึ่ง เผื่อเขาจะวิ่ง ข้ามถนน อีกสักที อันนี้คือการยิงหลอกนะ ผมไม่ได้ยิงใครนะ เขามูฟครับ เขามูฟกลับเข้าไปละ อย่างนี้เราอดครับ มันมีคนมา บอทครับผมตัวนี้ น้องบอท มาช่วยทำให้เราได้1คิวแล้วครับ ตอนนี้ขอบคุณมากเลย ก็ยังคงวิวต่อไป น่าจะอยู่ชั้นล่าง ยิงยากจริงๆคนนี้ ผมก็หลบ เขาก็หลบ ต่างคนต่างหลบ ถ้าอย่างนี้ทำให้เสียเวลาครับ รถก็มีนะ ข้างๆเมื่อกี้นี้ อย่างที่บอกนะครับ ก็คือมาทำภารกิจเก็บเกาะ3 แล้วก็ต้องได้ที่1ด้วย ประเด็นคือต้องได้ที่1นี่แหละ เดี๋ยวลองเซฟตัวเองหน่อย ไม่พีพามเข้าไปชาร์จครับ รอจังหวะ เขาก็ไม่วิ่งมา เราก็ไม่วิ่งมา เราไปดีกว่า ฟาร์มดีกว่า ของยังไม่มีเนาะ เพิ่งมีปืนเดียวเอง ไปหาปืนกลรัวดีกว่า และที่สำคัญต้องเกาะ3 อีกสักนิดนึง ไม่เห็นครับ ไปต่อ มาแล้วปืนกลรัว กลับไปเช็คดูอีกที ขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับ พอดีว่าอยู่ข้างถนน มาไหม ไม่น่าจะมา ไปดูชั้นสูง เป็นคนชั้นสูงครับ แต่ก็ตกลงมาได้นะ งั้นฟาร์มต่อเลย เกาะ3เกาะ3อาเจสกาครับ เป็นเอาสกาก่อนแล้วกัน บายบายวิกเตอร์ เวกเตอร์ ก็ตรงเนี้ยจะเล็งได้ให้เราตั้งเป้าไว้ก่อนนะระวังวิ่ง เผื่อเขาออกมายิงจะได้สวนกลับไปเลย อ่าฮะ M4 สวยครับ คูณ3แม็กโหลดไว น่าจะไม่มาแล้วแหละ เกาะ3ไม่เอาเกาะ1เดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราออก คูณ6ก็มา ลดให้เหลือ3นะ บ้านเปิดแล้วอ๋อบอท ที่วิ่งออกมาเมื่อกี้ ออกดีกว่า ค่อนข้างฟูลแล้วไปหาเกาะ3ดีกว่า ถ้าสู้กับเขาเดี๋ยวเราตาย เวลาออกก็ออกให้สัก ขอบวงนะไม่ต้องวิ่งลัดเข้าไปในวงนะ อ้อมวงไปเรื่อยๆ เหมือนจะเห็น AirDrop ไปดูซิเผื่อมีคน เพราะว่าที่ AirDrop มันจะมีเกาะ3ไง ไป ยังไงได้ไง AirDrop อยู่ขวามือ อยู่ประมาณทิศ165เนาะ นั่นไงเจอแล้วเอา ลืมวิวทาง จุดไปครับ เฮ้ยบนบ้านมีคนได้ยินเสียงไหมครับ เสียงทางขวา ดูก่อนนะไม่ต้องรีบ เจ็บเลยเมื่อกี้รถชน เอา โดดลงมาแล้ว อยู่ซ้ายใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งมา โดดออกไปอีกแล้ว อยู่ไหนว่า น่าจะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละครับ ใส่ red dot ในระยะนี้ ใส่คูณ3เดี๋ยวมันจะใกล้ไปยิงไม่โดน ดื่มน้ำไปเยอะเลยนะครับ เวลาวิ่งเวลา จะได้เร็วๆ อีกอย่างเลือดมันจะเด้งตลอดด้วย วิวดูในรถนะครับ ให้ไปนั่งข้างหลังนะ อย่านั่งข้างหน้า นั่นไง นั่นไงทางซ้ายเห็นไหมก้อนหิน นั่งในรถจะมองให้ครับ ให้เห็นวิวเยอะขึ้นนะ นะครับ โอ้ย โอ้ย ตรงนี้เล่นไม่ได้ครับ มันสไลด์ เขาปาระเบิดเช็คแล้วนะครับ เขาก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน ตอนนี้เรารู้แล้ว อยู่ข้างบนได้เปรียบนะครับ ใจตรงกันอีก 3 ชาติไป1ที เขาก็ยิงล่อ เราก็ยิงล่อนะครับ สรุปต่างคนต่างล่อ เราต้องล่อเขาครับ อย่าให้เขาล่อเรานะ ก็ตรงนี้ก็ฝากช่องเลยนะครับ WDP10 เนาะ เข้ามารับชมได้นะ คลิปนี้ก็เป็นเหมือนว่า เป็นการ survival เนาะ เอาตัวรอด อ้าว เขาไปแล้วครับยิง เกาะ3ยังไม่ได้เลยอะ เช็คดูครับ เปิดกล่อง นี่ไง นี่ไง นี่ไงครับ เกาะ3ได้มาแล้ว แจ๋วเลยครับ
นี่เกาะสามแล้ว
ใช่ มีเกาะ3แล้ว มีปัญหาก็เรื่องหินนะ ติดหินตลอดเลย เหมือนเดิมครับ สูตรวิว ไม่ต้องรีบนะ เรามีรถไปพร้อมวงก็ได้
เข้า
ยังเลยตั้ง9คนนะครับ รวมเรานะครับ รวมเราใน9คน ก็เลย8ไปครับ ไปครับ เหมือนเดิมเนาะ อย่าวิ่งตัดเข้าไปในกลางวงครับ เดี๋ยวเจอยิงรถระเบิดไม่รู้ตัว ออกมาทางซ้ายเนาะ เล่นตรงไหนก็ได้ให้มีเกาะกำบังจะดีที่สุด ตรงนี้ในวงแล้ว แถวนี้ก็แล้วกัน โล่งไปนอนดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เสี่ยงครับเดี๋ยวข้างบนกดลงมาได้ เรายังยิงจากข้างบนเลย อีกอย่างเวลาลุกหนีจะ ทำให้เขาเห็นง่าย ในบ้านดีกว่า วิวดูครับ หลักๆแล้วเอาสโคปมาวิวดูเนาะ โอเควงจะมาละ อีก50 วิ เอา
อ้าว
คือตรงนี้มันเป็นบั๊กครับผม
รถบัส
หาประตูไม่เจอ กดนั่งสักพักหนึ่งได้ละ เลือกวงไปตรงซ้ายเนาะเพราะว่าวงมัน ลงซ้ายพี่ลงซ้ายก็เอาไปซ้ายดีกว่าเผื่อว่าทางขวาเขาจะวิ่งลงมาเราจะได้ไม่ต้องไปปะทะ เปลี่ยนรถดีกว่าน้ำมันหมด รถส้มแล้วครับรถส้ม รถหวานก็ไม่มีครับ เราไปตรงที่มาร์กเนาะ เดี๋ยวนะ
เอ้า
มาร์คฝั่งนู้นแต่มาตรงนี้ กลับ
ผิดฝั่ง กลับก่อน
ครับดีครับ ไม่ไหวเลย เราก็เหมือนเดิมเนาะหาเนินหรือว่าหาบ้านกำบังตรงแต่บ้านเนี่ยมันนอกวงนะไม่ได้ละ ตรงนี้แหละ เอารถทิ่มหินไว้นะเพราะว่าเราจะได้ บังด้วย คนหรือเปล่า อ่ะ ก้อนหิน เติมเลือดเข้าไปครับ กินเข้าไปเยอะๆให้เลือดมันเด้งตลอด เป็นไหม ปืนหลักเราจะใช้ M4 นะ ในการยิงระยะไกลด้วย ผมจะใช้กิบสามเหลี่ยมแบบเก่านะก็คือว่ามันซูมเร็วด้วยชอบตรงนี้แหละ จังหวะรีเฟก จังหวะนี้เราวิ่งไปดีกว่านะเพราะว่าถ้าขับรถไปเดี๋ยวเขาจะรุมยิงเราเพราะว่าวงมันเล็กแล้ว ใจเย็นนะครับบอกตัวเองครับใจเย็นอย่าให้มือสั่น เขาก็เริ่มยิงกันแล้วจังหวะมุมเข้าวงเนาะ เปลี่ยนปืนมาเพื่อจังหวะบวก ระยะใกล้ จนตอนนี้ครับเหลือ4คนแล้วฮะ รวมเราเป็น5นะ หาที่แอบกำบัง หายากครับตรงนี้มันโล่ง เราไปหาตรงไหนที่มันแอบได้พุ่มไม้ดีกว่ามั้งเนี่ย นั่งแอบอยู่นี่นะ มองไม่เห็นแน่นอน แล้วก็เปิด FPP นะครับมองลอดพุ่มไม้ เหมือนจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะมองอะไรไม่เห็นเลย ไม่น่าจะ work ก็ work ดีนะไม่เห็นอยู่นะ แต่ว่าถ้าเขายิงมาอ้าวมีเสียงยิงครับ เสียงทางซ้าย เราเตรียมไปแจมเลยครับ step เดิมมือที่3สวยงามเสมอ ยิงฟรี e-sport เดินไปนะครับ ตรงนี้ก็พอเล่นได้นะครับ เพราะว่าฝั่งซ้ายเราเล่นได้แต่ฝั่งขวา โอ้โหโล่งมาก จะโดนฝั่งขวายิงเอานะครับต้องระวัง มูฟตลอดจะให้คน เห็นเหมือนจะเห็นแล้วนะ ระวังฝั่งขวานะ นั่นไงครับยิงกันแล้วครับจังหวะนี้เราต้องวิ่งเพราะว่าเราต้องเข้าวงด้วย ยิงกันตายไปแล้วเนาะ เหลือ3คนแล้วครับจะได้แชมป์แล้ว มีกล่องแล้วนะ ให้เรามองกล่องไว้นะครับเพราะว่าหลังจากยิงอ่ะเดี๋ยวคนเขาจะมา เก็บกล่อง เราก็มองนั่นไงมาแล้วครับยิงเลยครับ น่าจะขาดประมาณ2เม็ดนะ ยังไม่เอาเอาให้สุดครับ ก้อนหินหน้านะ เตรียมเลือดไปด้วย เราต้องวิ่ง จังหวะนี้ เปิดสโมกแล้ววิ่งดีกว่านะครับนะครับมาแล้ว เขาเห็นเรานะครับ ใจเย็น เขาอยู่นอกวง นั่นไงตายวงแล้ววงมันแรงครับ เหลือสองคนเอ้าเหลือคนเดียว เหลือคนเดียวครับ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว จังหวะนี้ลุ้นมาก ทางวิ่งของเราก็โล่งด้วยนะ ให้มองหากำบังไว้ เผื่อว่าโดนยิงจะได้วิ่งเข้ากำบังนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเพราะว่าตรงนั้นเป็น มุมเดียวนะ ที่เล่นได้เพราะที่อื่นมันโล่งหมดละ มืออย่าสั่นมืออย่าสั่น มืออย่าสั่นมืออย่าสั่น
เดียว ตัวเดียวเลยตัวเดียว
มืออย่าสั่น ตั้งสติครับตั้งสติเด็กตัวเดียวจะแชมป์ละ อยู่ไหนนะ อ่ะมีระเบิดเช็คครับน่าจะอยู่ตรงนั้นนะในบ้านแน่ๆ เฮ้ย อุ้ยยิงสไนด้วย อุ้ยอุ้ยหมอบครับผมปั๊มยาให้ไวเลยเดี๋ยวเขามาชาร์จแน่เลย เฮ้ยระเบิดมาอีกลูกขอให้อย่าโดน
ไปเลยเลยนะ
เลยไป จังหวะนี้เราป่าเลยครับ ในที่สุดครับก็ผ่านสักทีครับภารกิจ
Chicken chicken winner อ่าฮ่าฮ่า finally
Dinner Dinner Chicken Winner ครับผม
Ooh, yeah, come on, eh eh, come on, eh eh, yeah, eh, come on, come on, eh yeah, eh eh, yeah, yeah.
ก็นี่ก็เป็น เทคนิค คิวน้อยแต่วิน 100% นะครับ
อืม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 ขอบคุณมากนะครับสำหรับคิวนี้ครับ
เมื่อกี้ก็เลือดเหลือ 10% นะฮะ 10%
อ๋อ thank you very much อ่าฮะ
ขอบคุณครับ